ก็สวัสดีนะครับเพื่อนๆครับมาพบกับเปียกทางช่องนิสสันน่าใช้ครับแล้วก็พบกับเปียกที่นิสสัน SK ชัวร์บางบัวทองครับวันนี้เปียกพาเพื่อนๆมาชมรถนิสสัน ALMERA รุ่น EL นะครับรุ่นนี้นะครับผมใส่ชุดแต่งพิเศษครับเป็นชุดแต่งที่มาจาก Maximum GT ครับเพื่อนๆนะครับ เดี๋ยวเปียกพาเพื่อนๆมาชมชุดแต่ง Maximum GT ก่อนครับก่อนที่จะมาฟังโปรโมชั่นกันนะครับ โอเคครับ Maximum GT นะครับด้านหน้านี่สวยคมมากครับเพื่อนๆนะครับสีดำนะครับผมนะครับสีดำตัดกับสีขาวแล้วก็อักษรคำว่า Maximus นะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับผม ก็ยังไม่มีไฟตัดหมอกนะครับเป็นรุ่น EL นะครับตัวนี้เพื่อนๆสามารถเพิ่มเติมได้ครับผมนะครับ Maximus นะครับผมพอใส่ชุดแต่ง Maximus แล้วมาใส่ในรุ่นของ EL นะครับผม ความสวยความดุมันอยู่ตรงนี้ครับเพื่อนๆนะครับไฟหน้าเนี่ยจะเป็นสีดำไฮโดรเจนนะครับ สวยมากครับเพื่อนๆนะครับคมมากครับตัวนี้ นะครับ พอมาชมด้านข้างกันครับเพื่อนๆก็มีอักษรสติกเกอร์นะครับเป็นตัวสีดำตัดกับสีแดงนะครับ เพิ่มความเงาเพิ่มความดุให้อีกหนึ่งจุดครับเป็นล้อสีดำครับเพื่อนๆล้อสีดำเงาเนี่ยสวยมากครับหรือจะเป็นปัดเงานะครับ แต่ในชุดนี้นะครับเปียกทำเป็นล้อสีดำเงานะครับสวยมากครับมาชมด้านข้างกันครับเพื่อนๆนะครับ ด้านข้างของสเกิร์ตของ Maximus นะครับสีดำนะครับตัดกับสีแดงนะครับอักษรคำว่า Maximus ครับ นะครับเป็นตัวหนังสือสีขาวนะครับอักษรคำว่า Maximus นะครับตัวหนังสือสีขาวนะครับผมนะครับรุ่น EL นี้นะครับผมก็จะเป็นกุญแจ Immobilizer ให้แล้วนะครับ เป็น push start นะครับเพื่อนๆนะครับ แล้วก็ในส่วนของด้านท้ายครับเป็นสปอยเลอร์นะครับ เป็นสปอยเลอร์ด้านท้ายนะครับผมนะครับสวยงามมากครับ สวยงามมากครับผมนะครับเข้ากับไฟท้ายบูมแมลง LED นะครับตัวนี้สวยงามมากครับโลโก้นะครับ โลโก้สีเงินตัดสีดำครับ สเกิร์ตด้านท้ายครับเป็นสีท่อหลอกนะครับทั้งสองข้างนะครับตรงกลาง อักษร Maximus ตัวหนังสือสีขาวสติ๊กเกอร์สีแดงนะครับครีบไล่ลมมีให้3จุดครับ นะครับครีบไล่ลงใต้ท้องรถนะครับดีมากครับเพื่อนๆนะครับ โอเคยังไม่หมดนะครับก็มีด้านบนก็จะมี ครีบฉลามนะครับที่เป็นเสาอากาศนะครับแต่ปกติแล้วรุ่น EL ของเรานะครับจะเป็นเสาอากาศฝังที่กระจกนะครับเพื่อนๆนะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆไปดูตัวรถด้านในกันครับเพื่อนๆนะครับ ครับเพื่อนๆเดี๋ยวเปียกพาไปชมตัวรถด้านในกันครับผมว่าสวยงามแค่ไหนครับผมนะครับเชิญเลยครับ ครับเพื่อนๆตัวรถด้านในนะครับ ก็มีการปรับเปลี่ยนมาเยอะพอสมควรครับผม เพราะว่ารุ่น EL นี้นะครับเป็นหน้าจอธรรมดานะครับ ก็ทำการปรับเปลี่ยนใหม่นะครับ ใส่หน้าจอ 10 นิ้วนะครับ สามารถนะครับผมเปิด YouTube ได้เลยครับเพื่อนๆนะครับ เปิด Google Map อะไรได้หมดเลยนะครับผมนะครับ ก็คอนโซลหน้าเป็นสีส้มนะครับ ตัดกับสีดำนะครับ ผมสวยงามมากครับ แล้วก็คอนโซลกลางนะครับ ผมใส่สีส้มนะครับ ตัดกับสีดำเบาะก็เป็นสีดำนะครับ ตัดสีส้มนะครับ แม้กระทั่งฝาประตูนะครับ ก็จะเป็นสีส้มนะครับผมนะครับ ก็มีไฟส่องเท้าพิเศษให้ครับ ชุดนี้นะครับ ก็เป็นชุดแต่งที่เพิ่มเติมมาให้นะครับ ผมสวยงามมากครับผมนะครับ มีไฟส่องเท้า มีหน้าจอ 10 นิ้วนะครับ แล้วก็มีกล้องมองหลังนะครับ ผมมีให้ครับผม มาครับมาดูด้านท้ายกันครับเพื่อนๆนะครับ ด้านท้ายนะครับ ผมก็เป็นเบาะหนังเช่นด้านหน้านะครับ ผมเดินด้ายสีส้ม เบาะหนังสีดำแถบส้มนะครับ เพื่อนๆทำความสะอาดได้ง่าย ๆ นะครับ ผม โอเคครับ ลงตัวมากครับผมโอเคนะครับเพื่อนๆก็ชมตัวรถรอบคันกันไปแล้วนะครับผมสำหรับนิสสัน ALMERA รุ่น EL ครับ ราคาอยู่ที่ 565,000 บาทนะครับ แล้วก็โปรโมชั่นเริ่มต้นนะครับ ของเปียกนะครับที่นิสสันเอเคชัวนะครับ ออกรถอยู่ที่ 9,900 บาทครับเพื่อนๆนะครับ เพื่อนๆท่านไหนนะครับ สนใจนะครับผมก็สายตรงเข้ามาคุยกับเปียกได้ครับที่เบอร์โทรด้านล่างได้เลย หรือ add ไลน์เข้ามาคุยกันนะครับผมไม่ว่าจะเป็นสาขาอาชีพต่างๆนะครับ ก็โทรมาปรึกษาเปียกก่อนได้ครับผม โอเคครับ ก่อนจากกันนะครับ ฝากกดไลค์นะครับ กดติดตามนะครับ เพื่อนๆจะไม่พลาดข่าวสารในนิสสันน่าใช้ในแต่ละเดือนนั่นเองนะครับ โอเคครับ วันนี้ไปก่อนครับ แล้วพบกันใหม่ครับผม สวัสดีครับ